พี่ต้าครับสวัสดีพี่ต้าด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
อ๋อได้ยินชัดเจนเลยครับผม
โอเค
พี่ต้าได้ยินเสียงผมไหมฮะ
สวัสดีน้องบอสธีรพงศ์แล้วก็แฟนเพลง ลูกทุ่ง103เลยนะครับ
ครับผม ผมขอสอบถามพี่ต้านิดนึงเห็นบอกว่าพี่ต้าเป็นศิลปินจิตอาสาของปอเต็กตึงใช่ไหมครับพี่
แต่เดี๋ยวสักครู่นะครับมันได้ยินโอเคได้ยินแล้ว
อ๋อ อ๋อ
มันก้องก้องเมื่อกี้โอเคครับอะไรนะครับ
ก็คือพี่ต้าเป็นศิลปินจิตอาสาปอเต็กตึงใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม ก็คือมีศิลปินนี่มีใครบ้างครับพี่
โอ้ศิลปินลูกทุ่งตอนนี้เข้ามาร่วมกับทางมูลนิธิปอยตึงเยอะมากครับ
ครับ
มีน้องมิ้วออนพัชยานะแกมมี่โก
อ๋อพี่มิวครับ
ใช่ครับน้องมิวนี่ก็ทำมากับพี่เข้าปีที่สี่แล้ว
อ๋อครับ
เข้าปีที่สี่แล้วใช่ครับแล้วก็มีน้องแคทอาทิตยาหรือผู้กองแคทเนาะ
ครับ
ผู้กองแคทก็แคททำกับพี่มา7-8 ปีละ
ครับ
7-8 ปีแล้วแล้วก็มีน้องเมธิชา น้องเมธิชาทำมาพอๆแคทเลย8 ปีเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็จะมีก็ไข่มุกเดอะไวท์
ครับ
ไข่มุกทำมาพอๆพี่เลย9 ปี8-9 ปีละใช่ครับแล้วก็มีเยอะอีกเยอะมากกลุ่มน้องศิลปินลูกทุ่งใช่ครับเยอะมากเลย
อ๋อ ครับแล้วก็ตอนนี้ รวมตัวนี่รวมตัวกันนานหรือยังครับ
โอ้
หรือ
รวมตัวกันนานหรือยังถ้าตั้งแต่เริ่มที่พี่ต้าทำเนี่ย ตั้งแต่ปี2557
โอ้57ใช่ไหมครับพี่
9 ปีใช่ 9 ปีได้ครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินลูกทุ่งจิตอาสามูลที่ปอตึง
9 ปีโอ้ ครับ
รุ่นแรกๆเลยครับแล้วก็พี่ก็ดึงเนี่ยน้องๆน้องเมย์แคทไข่มุกอะไรเข้ามามีเหลือจริยาด้วยมีเหลือจริยา
อ๋อ ครับ
ครับมีเหลือจริยาแล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งตอบรับการเป็นศิลปินมูลนิธิปอตึงมาคือนุชนันท์วันวิลาหรือว่านุชไหทองคำเนาะ
ครับ
แล้วก็มีหญิงพิธีการด้วยครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วภารกิจนี่ทำอะไรบ้างครับพี่
ภารกิจของศิลปินอาสาของปอยตึงก็จะมีมันแยกเป็นหลายส่วนเนาะมันจะมีในส่วนของ
ครับ
ไปแจกของไปช่วย คนยากไร้ต่างๆตามชุมชน
ครับ
แล้วก็ไปช่วยผู้ประสบเหตุพวกไฟไหม้
อื
อุทกภัย
ม
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยเจ้าเมพิชาก็ไปแจกของให้กับ คนที่บ้านไฟไหม้อยู่ตรงลาดกระบังมั้งฮะ
ครับ อ๋อลาดกระบัง
รู้สึก ใช่แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งคือสายบู๊เหมือนสายพี่ต้าเนี่ยก็จะเป็นสายบู๊เจ้าเมย์ก็สายบู๊เหมือนกันสายออกว4คือว4ก็คือออกปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุตามท้องถนนไปช่วยเหลือผู้ป่วย
อ๋อครับ
นกหมูหมาแมวช่วยหมดทุกอย่างใครลืมกุญแจรถไว้ลืมกุญแจตกท่อทุกอย่างเลยครับ
ครับ
อุบัติเหตุบนท้องถนนใช่
แล้วตอนนี้นะผมเชื่อว่าพี่ต้าต้องเจอ ประสบการณ์ที่แบบหลอนๆแน่นอนอ่ะเพราะว่า
ประสบการณ์หลอนเหรอครับ
ใช่ครับประสบการณ์หลอนของพี่ต้าตอนลงปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยฮะแบบช่วยเหลือแบบผู้คนหรือไปแบบอาจจะมีแบบเก็บศพอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับก็มีเก็บบ้างมี
ผมว่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเก็บ อวัยวะต่างส่วนต่างๆตามท้องถนนมารวมไว้ในพระผดิตบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเอาจริงๆนะตั้งแต่พี่ต้าทำมาเข้าปีที่9นะเข้าปีที่10ดีกว่า
ครับ
เหตุการณ์หลอนๆกับตัวเนี่ย ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ล่าสุดที่เจอกับตัวตรงๆเลยเมื่อวันที่30กรกฎาคมจำได้เพราะอะไรรู้ไหมน้องบอสจำได้เพราะว่า1สิงหาหวยมันออก
30 ไม่นาน ครับ ครับ
วันนั้นเนี่ยคนที่ออกว.4ปฏิบัติหน้าที่กับพี่ต้าเนี่ยก็จะมีน้องไข่มุกลุ่งรัก
ครับ
ใช้รหัสศิลปินคือศิลปิน373 พี่ต้าใช้ศิลปิน388วันนั้นออกเหตุกันที่แยกสุทธิสารวิภาวดีตรงสตพ.แยกสุทธิสารเลยครับ
ครับ เขาสุทธิสารวิภาวดีรังสิตอืม ครับ
เราไปออกเหตุกันประมาณ 2 ทุ่ม ก็ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่รอ แจ้งเหตุ อยู่ตรงสี่แยกนะครับ เจ้ามุกก็นั่งอยู่ในรถคันนี้คันเป็นรถตู้ ambulance นะครับของอาสาพลโยธินนั่งอยู่น้องก็พูดขึ้นมาว่า
ครับ
พี่ต้าได้กลิ่นอะไรมันหนูปะ
อุ้ย
พี่อะ รถตู้อะนึกภาพไหมรถตู้เนี่ยมันเปิดท้าย
อ่าใช่ใช่ครับ
พี่จะเปิดท้ายแล้วก็นั่งกันไอ้เจ้ามุกเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างใน พี่ต้ายืนอยู่ท้ายรถตู้ยืนพิงอยู่ มุกถามว่าพี่ต้าได้กลิ่นอะไรไหม หนูว่าหนูได้กลิ่นเหมือนกลิ่นธูป
อุ้ย กินทูบเลยเหรอพี่
เหมือนกลิ่นธูปกลิ่นอะไรนะน้ำอะไรนะที่เขาเอาไว้เวลา รดน้ำผู้วายชนน่ะ
อ๋อน้ำอบป่ะพี่กลิ่นน้ำอบเหรอครับ
อย่างนั้นนะครับ เหมือน น้ำอบใช่ หนูได้กลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำอบกับกลิ่นธูป
ก็คือ
เตะเข้าจมูก
กลิ่นมันลอยมาเองเหรอพี่ในรถ
กลิ่นลอยมา กลิ่นคือปกติอ่ะ เจ้ามุกเนี่ยทำมากับพี่มาเข้าปีที่9แล้ว
ครับ
ไม่เคยเจออะไรบนรถคันนี้เลยแทบจะไม่เจอเลยแต่แปลกมากครับน้องบอสกับท่านผู้ฟัง
อุ้ย
วันนั้นอ่ะเจอ น้องได้กลิ่นก่อนแล้วผมก็เดินไปหาน้องตรงที่น้องนั่งตรงดักคอนโซลด้านหน้า
ครับ
แล้วก็บอกว่า ไหนกลิ่นอยู่ตรงไหน เราก็เลยเอาหัวเนี่ยชะโงกเข้าไปในรถ พอ พี่ต้าเอาหัวชะโงกเข้าไปในรถปุ๊บพี่ก็มองหน้าเจ้ามุก แล้วก็ ใช่ละ เท่านั้นแหละเจ้ามุกก็เดินลงมาจากรถ แล้วก็ยกมือไหว้เลย ยกมือไหว้แบบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คนที่มาครับเหมือนเขามาขอส่วนบุญ
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ก็คือ พี่ไข่มุกคือเขาเห็นเลยเหรอพี่แล้วเขาถึงยกมือไหว้
ได้กลิ่นเจ้ามุกเนี่ยมันมีเซนส์
ได้กลิ่นแล้วก็แบบ อ๋อมีเซนส์
ใช่ไข่มุกเขามีเซนส์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ
วันนั้นอะขนลุกเลยพี่เนี่ยเล่าอีกพี่ยังขนลุกเลย
อุ้ย
ก็คือวันนั้นอะพอพี่บอก ใช่ละ มุกก็ก้าวลงมาจากรถเลยนะแล้วก็ยกมือไหว้ไปที่บริเวณที่ เวลาผู้บาดเจ็บขึ้นมานอนก่อนจะไปโรงพยาบาลนะครับอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บแต่พี่ยังไม่ได้ยกมือไหว้หรอกมุกก็ยกมือไหว้แล้วพี่ก็บอกเหมือนแบบอุทิศส่วนกุศลให้เขาตรงนั้นเลยแล้วก็ขอส่วนบุญที่พวกผมได้ทำก็คือ ให้ ทางผู้วายชนที่มาขอส่วนบุญเมื่อสักครู่นี้นะ แป๊บเดียวครับ กลิ่นหาย
อุ้ย
แปลกไหม
แปลกที่พี่อยู่ดีแบบ
ไอ้มุกก็ก้าวเข้าไปในรถอีกทีนึงจ้ากลิ่นไม่มีแล้วอ่ะ บอกก็เองแผ่ส่วนกุศลให้เขาแล้วนี่ไงเขามาขอส่วนบุญ
อุ้ย
แล้วไงรู้ไหมน้องบอส
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรพอจบตรงนั้นเราก็โอเค รอไปเหตุวันนั้นมีเหตุเยอะมากรถชนเสาไฟฟ้านู่นนี่นั่น
ครับ
เสร็จปุ๊บวันหวยออกวันนั้นอ่ะวันไปเหตุที่30 31ปุ๊บหยุดกันใช่ไหมแล้วก็มาวันที่1มาวันที่1ปุ๊บ พี่ก็มีความปกติพี่ต้าเป็นคนไม่เล่นหวย
ครับ
พี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย อยากลองโพสต์ดูซิว่ามันจะออกจริงไหมวะถ้าเขามาขอส่วนบุญแล้วเขา อยากจะให้เลขเราอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนั้นน่ะพี่ยืนถ่ายรูปหน้ารถ
ครับ
ลงโซเชียล เมื่อสักครู่ส่งให้ทีมงานอยู่ รถเนี่ยทะเบียน4935มั้งครับ
สี่เก้าสามห้า
หรือ 9435นี่แหละไม่แน่ใจ
ครับ
แต่ว่านะวันนั้นน่ะ เลขงวดวันที่1สิงหาเนี่ยออก35หรือ53นี่แหละออกตรงๆเลย
อือหือ
ตรงๆเลยแล้วคนรอบข้างพี่อ่ะ คนรอบข้างพี่คนที่เป็นเพื่อนในเฟซที่เขาติดตามเราเนาะเขาก็แทงตามแล้วเขาก็ถูกกันเป็นหมื่นเลยหลายหมื่นด้วยแต่ตัวพี่เองอ่ะไม่เล่นเพราะพี่เป็นคนที่เล่นหวยแล้วเป็นคนไม่เคยถูกหวย
ครับ อ๋อพี่ไม่เล่นอ๋อ ครับ
คนรอบข้างอะถูกก็อนุโมทนาสาธุกับเขาแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปทำบุญให้คนที่เขาเคยมาเสียชีวิตบนรถคันนี้ด้วยครับ
ครับ
นี่แหละ ล่าสุดเรื่องหลอนๆเลยบนรถกู้ภัยเลย
ก็คือหลังจากนั้นคือไม่มีกลิ่นอะไรมาอีกแล้วใช่ไหมพี่หรือแบบไม่
ไม่มีไม่มีครับไม่มีเลยแล้วก็วันนั้นเนี่ยคือก่อนกลับบ้านนะพี่ก็สอบถามเจ้าของรถ
อืม ครับ
เนี่ยเขาบอกพี่ถามนัด เมื่อคืนอะรถคันนี้ไปอยู่ไหนมาเขาบอกอ๋อไปส่งเคสดำที่ต่างจังหวัดมาพี่บอกเคสอะไรน่าจะรู้สึกจะผูกคอตาย
อุ้ยผูกคอตายเลยเหรอพี่
รู้สึกใช่ครับรู้สึกผูกคอตายที่แถวสุทธิสารนั่นแหละ พี่ก็เล่าให้น้องมันฟังบอกว่าเมื่อกี้ ได้กลิ่นกัน น้องบอกจริงเหรอพี่ผมไม่เคยได้กลิ่นไม่ได้อะไรนะแสดงว่าเขามาเหมือนมาให้โชคให้ลาภด้วยแล้วก็ขออุทิศขอส่วนบุญพวกเรา
อืม
นั่นแหละก็คนรอบข้างก็ถูกหวยกันระนาวเลยทีเดียวครับผม
โอ้ คือล่าสุดก็คือรถคันนั้นคือ
จริงๆพี่ไม่เคยได้กลิ่นอย่างขนาดนี้ กลิ่นแรงเหมือนกันประมาณหนึ่งเลยฮะ
ก็คือล่าสุดก็คือรถคันนี้คือไปเก็บศพ
ประมาณเลย
คนที่ผูกคอตายมาใช่ไหมครับ
ใช่ นั่นรู้สึกจะเป็นเคสผูกคอที่สุทธิสารเมื่อวันที่30
โอ้ย
กรกฎาคม ใช่
ว้าว อันนี้
เพราะปกติแล้ว พวกพี่ๆน้องๆวงการกู้ภัยอะครับ
ครับ
เขาไม่ค่อยเจอเรื่องอะไรหลอนๆประมาณนี้นะเพราะว่าในตัวเขาอะในตัวพวกพี่เนี่ยในการใส่ชุดแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีหลวงปู่ไต่ฮงกงคุ้มครองจะมีฮูจะมียันต่างๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเราอยู่แล้ว
อ๋อแต่ฮ่องกงอ่า ครับ
เพราะนั้นตั้งแต่เก็บศพมาหรือว่าเจอผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตคาที่เสียชีวิตคามือเราก็มีเคยมีนะ
ครับ
เวลาปั๊มหัวใจเวลา CPR ครับก็ไม่เคยเจอนะ ก็ไม่เคยเจอแบบมาขอบคุณมาที่ไปช่วยเหลือไม่เคยเหมือนกันเนี่ยมีนี่แหละล่าสุด
อ๋อ
นี่แหละที่มาขอส่วนบุญ
โอ้ถ้าเป็นผมนี่ผม
ก็ถูกหวยกันไป
ลงคงร้องไห้แล้วล่ะพี่ถ้าเกิดได้กลิ่นอยู่ดีแบบ กลิ่นมาจากไหนไม่รู้แบบอยู่ๆแล้วแบบ
ใช่ ซึ่งวันนั้นไม่มีลมเลยนะตรงสี่แยกสุทธิสารอ่ะ ก็นั่งคุยยืนคุยเลยปกติไม่มีลมไม่มีอะไร อยู่ดีกลิ่นมาเฉยเลย พอที่ส่งส่วนท่านแรกปุ๊บสักพักเลยครับกลิ่นหาย
เป็นเรื่องที่หลอนหลอนเหมือนกันนะพี่
กลิ่นหาย
เดี๋ยววันหน้าจริงๆผมอยากจะเชิญพี่ต้ามาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ในแบบสตูจริงๆมาห้องเช่าเลยเนี่ยห้องเช่าผมเลยเนี่ยห้องเช่า103เนี่ยอยากเชิญพี่ต้ามามากเลยพี่สดๆในรายการเลย
ใช่ เอาแบบ เข้าไปในห้องเลยใช่ไหมเอาแบบใส่ชุดกู้ภัยไปกับรถกู้ภัยเลยไหมสัมภาษณ์บนรถกู้ภัยเลยไหม
นะฮะ ครับ อุ้ย ได้นะได้นะพี่ได้เลยพี่เพราะว่า feel พี่มันจะได้แบบ เฮ้ยมันจะดูแบบ feel ได้ด้วยพี่แล้วอีกอย่างคือแบบ พี่ทำงานสายนี้ด้วยอะไรเงี้ยพี่ใส่ชุดมานี่แบบโหสุดเลยนะพี่จริงๆผมว่ามันต้องแบบพี่ต้าต้องเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะมากผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าแบบไปเก็บศพบ้างไปแบบ
อ่า อ่าครับ ครับ จริงๆมันก็เจอบ้างนะครับแต่ว่ามันนานมากแล้วตั้งแต่สมัยแรกๆที่แบบไป
ครับ
เก็บศพไร้ญาติเรียกว่าเก็บศพไร้ญาติที่ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็แบบ ตอนแรกเราไม่รู้ที่เราไปทำอะเนาะพอเราได้กลิ่นเราก็พูดลั่นเลย เหม็นอะ
อ๋อ
พอเหม็นพอเหม็นปุ๊บทีนี้ตามเลย
อุ้ย
ตามมาได้ครึ่งทางมั้งแล้ว เพื่อนที่ไปรถอะบอกว่า มึงต้องอะไรนะต้องขอโทษต้อง เหมือนถอนคำพูดนะครับ
ครับ
เขาห้ามพูดอะไรอย่างเงี้ยห้ามพูดว่าเหม็นห้ามพูดว่ามีกลิ่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะพี่เข้าวงการใหม่พี่ไม่รู้
ครับ
ไปตอนนั้นไปเก็บศพระยะที่ชลบุรีนี่แหละสุสานที่ศรีราชา ที่เขาไปขัดกระดูกกันไป ขัดกระดูกไปขัดกระโหลกกันไปเอาเนื้อเศษเนื้อออกจากกระดูกแล้วก็เอามาต่อเป็นร่างแล้วก็เอาเงินไปวางให้เห็นไหม
อ่า
แล้วก็เขาก็จะ เอาไปเผา อะไรอย่างเงี้ย พวกเก็บศพไร้ญาติประมาณเนี้ยครับแล้วก็มันก็จะมีเรื่องลี้ลับอีก ที่พัทยาไหนๆเล่าแล้วก็เล่ามีเวลาใช่ไหม
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าได้พี่เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวผมให้พี่แบบจัดเต็มเลยผมอยากเราฟังเรื่องหลอนๆจากพี่เดี๋ยว
ได้ หรือว่าคราวหน้าก็ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเคยเจอเคสหนึ่งอันนี้ก็ลืมไปแล้วพอเล่าเกริ่นขึ้นมาก็นึกออกแล้วว่าเป็นเคสอะไร
ครับ ได้ ได้ครับมีโอกาสผมอยากให้พี่ต้ามาแชร์ประสบการณ์ในสตูของเรามากเลยพี่แบบสดๆกันเลย
อืม ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีเลย
นะครับผมถ้ามีโอกาสวันนี้ขอบคุณพี่ต้ามากๆนะพี่ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ความหลอน
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่
ได้ครับขอบคุณน้องบอสธีรพงศ์ขอบคุณแฟนเพลงลูกทุ่ง
ครับ
FM 103เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆของพี่ต้านะครับอ่ะช่วงนี้ขออนุญาตพักเบรกก่อนสักหนึ่งนะครับชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องหลอนกันต่อนะครับผม